สวัสดีครับ ครับผม sityo channel ครับชวนเว้าชวนคุยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าต้นยางนานะครับพี่น้องครับ แต่ว่ากับต้นยางนานี่ก็คือว่าชาวบ้านเป็นคนซอยกันปลูกอะครับพี่น้องนะครับ นะครับอ๋อต้นปลูกแต่ต้นยางนาเลยแม่นบ่นี่ได้เห็ดบ่ครับเก็บเห็ดอ่ะได้ได้เห็ดบ่เก็บเห็ดหาเก็บเห็ดอ่ะอ๋อพอได้อยู่แม่นบ่ครับ อันเป็นสวนสาธารณะนะครับ พี่น้องนะนะครับ ผมแต่ว่าชาวบ้านชาวบ้านเป็นการอ่าเป็นคนซอยกันปลูกขึ้นมานะครับ พี่น้องป่านี่มันน่าสิอ่าน่าสิปลูกได้จักปีแล้วครับ ผมเนี่ย ประมาณประมาณสิบปีเตี่ยอ๋อตั้งตั้งแต่ไอ้สิบปีที่แล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนั้น ตอนนั้นการปลูกยางนาท่านได้ท่านได้ฮิตปานไหนนะครับ พี่น้องเนาะเขตเฮาเป็นเขตบ้านนี้ยังครับเนี่ย บ้านเปือยอำเภอบรบือเป็นบ่บ้านเปือยตำบลตำบลหนองโกหนองโกนะครับ พี่น้อง ไอ้ยายซื้อหยังน้อนี่แนะนำ <laughs> สวัสดีครับซื้อหยังน้อ
ยายแดงจ้ะ
ชื่อยายแดงนะครับยายแดงมาหาเห็ดตะเฮิงครับเนี่ย
ประมาณสามโมงเช้า
สามโมงเช้ามีได้เห็ดหยังแน่ครับนี่อันนี้
อันนี้เห็ดผึ้ง
อันนี้เห็ดเผิงนะครับ พี่น้องสีดำนะครับ
จ้า อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่ได้อพี่น้อง อันนี้ส่งนาสิได้หลายก็มูนะครับที่จริงมาหลายคนนะครับ
อืม
พี่น้องคุณ
อันนี้เห็ดปลวก
จอดมอไซค์ไปทางพุ่นนะครับ ผม ทางพุ่นอยู่สองสามคนนะพี่น้องนะนะครับ
ใช่ช่วยของเพิ่นเจ้
อ่า <laughs> ครับผม อ่า ต้นยางนาเท่ากับยังที่หู้กันนะครับ พี่น้อง ปกติมันมักเชื่อเห็ดมันมักสิเกิดอยู่ใต้ต้นยางนานะครับ พี่น้อง จากที่เคยอาจจะดูหลายๆท่านผู้ชมอาจจะดูได้หลายๆคลิปนะครับ พี่น้องเพิ่นนิยมให้ปลูกกันต้นยางนากันนะครับ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการเพาะเพาะเลี้ยงอ่าเชื้อเห็ดน้ำนะครับ พี่น้องเห็ดกับเห็ดได้หลายอย่างครับผม
เป็นอนุรักษ์ต้นไม้
เป็นอาการอนุรักษ์น้ำนะครับ พี่น้องเนาะอ่ะครับผม มีใจมีเห็ดแปลกๆอย่างอีกบ่เนี่ยอันนี้เห็ดจกโลกแต่ก็เห็ด
บ่จ้าเห็ดปวก
อันนี้เห็ดปวกได้พี่น้องปกติมันสิเห็นเห็ดปวกนี่นะครับ
จ้า
พี่น้องที่เกิดเห็ด
จ้าอันนี้เห็ดอันเพก
เห็ดเพกนะพี่น้อง
จ้า
ครับครับ
อันนี้เห็ดอันหนังงัวน้อย
อ๋อ เห็ดหนางว่าน้อยนี่
จ้า
โอ้เลยได้หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับผม
จ้าหลายอยู่
ครับผม
อันนี้เห็ดผึ้งน้อยเห็ดผึ้งแง่
เห็ดเพิงน้อย เห็ดเพิงแง่นะครับ
สองสามมื้อมันเห็ดละโงกมันบ่ว่ามันบ่ายหรือบ่อยู่
อ่ามันไหว้แล้วนะครับ มาบ่ทันหมู่ได้ยินว่ายามมันขึ้นมันไต่เอากับมีนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ ก็มาเคลียร์ <laughs> ครับผม
น้ำมันแรงพุ่นละมันก็เกิด
ก็มาเคลียร์หากันจังซี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับนี่ก็คือข้อดีของ การปลูกต้นยางนานะครับพี่น้อง
โอ้ยแต่ผู้ใดไม่มี
ปลูกป่าต้นยางนานะ
ลูกหลานก็ไปเก็บเห็ด
ครับผม ให้อ่าเอาเอ้ยโทษนะครับสวนป่านี่นะสิประมาณจักปีนะครับ
มันป่านี่ประมาณแต่ก่อนมันเป็นป่าหกเนี่ย
ป่าโฮกแต่
มันบ่เห็ดหยังจังแนวมันเป็นป่าเทศป่าหยังนะ
เออ
มันเป็นของสถานที่อนามัยถึงว่านี่แล้วก็วัดป่าของวัดป่าต่างหาก
อ๋อเขตพื้นที่อนามัยแม่นบ่นี่
จ้า
อ่าครับผมถือว่าเป็นที่สาธารณะ
ไรก็เป็นไร่ผมบ่
นะครับฮะ
ทำไมจะไล่ไล่อยู่บ่
อ๋อน่าสิหลายไร่อยู่นะครับพี่น้องเนาะเอาครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เก็บบรรยากาศอ่า เก็บบรรยากาศ ป่าต้นยางนานะพี่น้องมาให้ฝากมาฝากนะครับช่วงนี้เนาะครับเนาะพอดีขับรถฟานผ่านมาส่งของพอดีนะครับพี่น้องครับ อ่ะขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับในการติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณครับ